มปังเหลืองนะครับ ขนมปังเหลืองตัวเนี้ย ผมปั่นมาหกกิโลต่อผง สี่ซองนะครับ ผงปั่นขนมปังเหลืองสี่ซอง ขนมปังหกกิโล แล้วตัวนี้นะครับเป็นขนมปังขาว ขาวล้วนๆเลยครับ ปั่นละเอียดมานะครับ นะ หกกิโลเท่ากัน อัตราส่วนผสมในวันนี้ที่ผมตกอ่างเก็บน้ำรัชโลธรนะครับ ก็จะใช้ ผงปั่นขนมปังเหลืองสอง ใช้ ใช้สีขาวสามนะครับ เนื่องจาก ปลา กินค่อนข้างบางนิดนึง และเราไปใส่ผงเร่งกันต่อมา ก็เราตักอ่ะเดี๋ยวผมตักก่อน ตักสีขาวก่อนเลย ก็จะเหลือเท่านี้ ประมาณนี้ แล้วก็คนนะครับ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ไปใส่ผงเร่งนะครับ ใส่ผงเร่ง ใส่ผงเร่งขนาดไหนป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็ก่อนที่จะใส่ผงเร่งนะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ขนมปังเหลืองกับขนมปังขาวนะ สีมันก็จะออกนวลๆประมาณนี้นะครับ นี่นะ ใส่อยู่ประมาณแค่นี้เองนะ นี่ครับ แล้วคนให้เข้ากัน นี่นะ นี่นะครับ ก็ใช้ นมตามรูปภาพเลยนะ ใส่เท่าไหร่นะนมเนี่ยครับ ใส่ให้เรากำเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะครับ ห้าบวกห้า เท่ากับสิบ สี่บวกหก ก็เท่ากับสิบ เจ็ดบวกสาม ก็เท่ากับสิบ เส้นทาง อาจต่างกันแต่ผลลัพธ์เท่ากัน เราควรเคารพ ให้เกียรติ ซึ่งกันและกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานาทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลา พบกับผมครับบอยเบรกท้าย Fishing และสวัสดีผู้ใหญ่ในวงการตกปลานานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะครับก็คลิปวิดีโอนี้เป็น วันอาทิตย์นะครับผมก็นอนตื่นแล้วผมมาตั้งแต่หลังเลิกงานนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมาหาที่หาทางลงแล้วก็นอนเพิ่งตื่นนะครับล้างหน้าแปรงฟันตื่นแล้ว ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ยังอยู่กันที่ เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำรัชโลธรนะครับ นานาท่านใดที่มาที่นี่ก็ ขอแนะนำร้านก่อนเลยที่มีผลิตภัณฑ์ของผมอยู่นะครับก็คือ ตอนนี้ ตัวนี้เป็นผงเร่งกินเบรคท้าย นะครับก็เดี๋ยว ขอขอบคุณนะครับร้านน้องภู Fishing ร้านหุ่นยนต์นะครับ ที่ผมได้ มีผลิตภัณฑ์ของผมวางอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้สำหรับนานาที่เป็น เอฟ ซี ผมที่สนใจนะครับ มาตกที่อ่างเก็บน้ำรัชโลธรนะครับและท่านที่ไม่รู้นะครับก็ให้เข้าไปที่ แสดงความคิดเห็นหรือว่าคำอธิบายวิดีโอนะครับ นะครับมันจะมีตำแหน่งอยู่ และสำหรับท่านที่ต้องการผงของผมนะครับนะ ต้องการเก็บเงินปลายทางก็ให้สั่งในแอป Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ ไว้ที่คำอธิบายวิดีโอหรือปักหมุดไว้ให้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ส่วนวิธีใช้ผงเร่งกินนะครับของ บอยเบรคท้าย Fishing นะครับ ผงเร่งกิน ผมเขียนไว้ว่าดึงปลากระตุ้นปลานะครับ ไม่เหมาะแก่การปั่นรวมขนมปังที่ร้านนะครับ ให้ปั่นผงปั่นขนมปัง เขียวขนมปังเหลืองนะครับในอัตราส่วนที่ผมระบุในฉลาก นะครับ น้อยกว่าได้แต่ห้ามเกินในที่ผมระบุนะครับถ้าเกินมันจะอ่อนไป นะครับแต่ถ้าในเขตพื้นที่ไหนนะครับที่ ไม่ใช่ ชลบุรีระยองหรือไม่ใช่อ่างเก็บน้ำในโซนที่ผมทำคลิปนะครับใช้เยอะกว่านี้ได้นะครับทำไมถึงใช้เยอะกว่านี้ได้เพราะว่าการแข่งขันกับการใช้เหยื่อนะครับมันต่างกันทางโน้นอาจจะไม่เจอโปรตีน นะครับ โปรตีนเข้มข้น นะครับส่วนใหญ่ทุกวันนี้ ผงปั่นขนมปังของผมนั้นทำจากโปรตีนส่วนใหญ่นะครับ แล้วผมลงเครื่องจักรใหม่ ต่อไปนี้ผมจะ มันจะละเอียดผงนะครับมันจะละเอียด นะครับแล้วก็ความเข้มข้น นะครับ อขออัปเดตไว้ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับว่าในอนาคตหลังจากนี้ ประมาณ สองถึงสาม เดือนจะเปลี่ยนราคานะครับจากผงเร่งเนี่ย ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่สามสิบบาทจะเป็นสามสิบห้าบาทนะครับ นะแล้วผงปั่นขนมปังเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู จะเปลี่ยนจากราคาสี่สิบ เป็น สี่สิบห้าบาทนะครับราคาขายหน้าร้านนะ ส่วนราคาที่ซื้อจากผมนะครับผมเป็นผู้ผลิตและเป็นผู้โฆษณาเป็นผู้ทำเอง จะอีกราคานึงก็ให้ท่านทักมานะครับ นะ สำหรับ เอฟ ซี ของผมที่ ใช้หรืออยากใช้หรือจะใช้นะครับหรือใช้อยู่แล้วนะครับท่านที่ใช้อยู่แล้วนะครับรู้อยู่แล้วแหละ ว่าทุกครั้งที่ผมส่งของส่วนใหญ่ผมจะส่งไปเกิน นะครับนะ ก็ขอพูด ถึงผง ก็รายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้ผงตัวเนี้ย ให้ท่านมา แต่งอยู่ที่หน้างานนะครับเพราะมันชื่อมันบอกว่าเป็นผงเร่งกิน อ่า ท่านปั่นมาแล้วมันกินอยู่แล้วก็ถ้าต้องการกระตุ้นก็ใช้ นะครับหรือ ใครมาดึงปลานะไปก็มันสมควรแก่การใช้นะครับ นะผงเร่งกินก็มีอยู่เท่านี้แหละคือช่วยในการกินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บก่อน ก็วันนี้ก็มาดูว่า จะเป็นอย่างไรจะเหมือนวันหยุดที่ผมมาหรือเปล่าก็วันหยุดวันที่วันก็จะเป็นวันพฤหัส อืมวันพุธเป็นวันพุธก็หยุดมา ศุกร์ เสาร์และวันนี้เป็นวันอาทิตย์มาดูว่ายังจะกินหรือเปล่าแต่วันนี้ลมแรง แรงแต่มันยังไม่ถึงกับวันนั้นนะครับ วันนั้นแรงมากเลยเนี่ยแรงไม่แรงอ่ะผมก็ต้องเข้ามา หลบอยู่ในรถเพื่ออัดคลิปวิดีโอ นะครับ ติดต่อสอบถามให้ add ไลน์มานะครับนะติดต่อสอบถามให้ add ไลน์มานะครับไลน์อยู่ที่ไหนอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอนะครับหรือเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ผมพูดปุ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้น อ่า Apple ไอ ไอ ดี ไลน์ของผมให้โอเคเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันต่อเลยครับ ก็มาเราเริ่มผสมเหยื่อกันนะครับนะ ก็เตรียม นะครับกระถางเปล่ามาหนึ่งใบนะครับแล้วก็เหยื่อ ตัวนี้นะครับเป็นขนมปังเหลืองนะครับขนมปังเหลืองตัวเนี้ย ผมปั่นมาหกกิโลต่อผง สี่ซองนะครับผงปั่นขนมปังเหลืองสี่ซองขนมปังหกกิโล และตัวนี้นะครับเป็นขนมปังขาว ขาวล้วนๆเลยครับปั่นละเอียดมานะครับ นะ หกกิโลเท่ากัน อัตราส่วนผสมในวันนี้ที่ผมตกอ่างเก็บน้ำรัชโลธรนะครับ ก็จะใช้ ผงปั่นขนมปังเหลืองสอง
เขาให้อันดำๆไปตั้งเยอะ
ใช้
แล้วทำไมอาจารย์
ใช้สีขาวสามนะครับเนื่องจาก ปลา กินค่อนข้างบางนิดนึง และเราไปใส่ผงเร่งกันต่อมา ก็เราตักอ่ะเดี๋ยวผมตักก่อนตักสีขาวก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สีเหลืองนะครับสีเหลืองสองนะ ก็มีอัตราส่วนที่แบบนี้นะ ก็จะเหลือเท่านี้ ประมาณนี้ แล้วก็คนนะครับ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ไปใส่ผงเร่งนะครับใส่ผงเร่งใส่ผงเร่งขนาดไหนป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ปลาหมอตะกรับ
ก็ก่อนที่จะใส่ผงเร่งนะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ขนมปังเหลืองกับขนมปังขาวนะ สีมันก็จะออกนวลๆประมาณนี้นะครับ นี่นะ ก็ ของผมเป็นซองใหญ่นะครับ นี่นะ นี่นะ ใส่อยู่ประมาณแค่นี้เองนะ นี่ครับ แล้วคนให้เข้ากัน นี่นะครับ คนให้เข้ากัน กะทิก็มีนะแต่ไม่ใส่ ผงวานิลาก็มีนะแต่ไม่ใส่นะครับ ใส่เท่านี้ นะครับอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมจะมีนมมาเดี๋ยวเรามาใส่นมกันต่อ นี่นะครับก็ใช้ นมตามรูปภาพเลยนะใส่เท่าไหร่นะนมเนี่ยครับ ใส่ให้เรากำเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความมันเพิ่มความหวานนิดนึงนะ มันจะช่วยให้เรากำเนี่ยครับอยู่ประมาณนี้ ช่วยให้เรากำเหยื่อได้ง่ายเนี่ย แล้วก็คนอย่างนี้เลย เนี่ยอยู่ประมาณนี้ไม่ได้นั่นแล้วครับ เนี่ย มันจะนิ่มนะคราวนี้มันจะนิ่มกว่าเดิม นี่นะครับ เนี่ยครับรายละเอียดเบื้องต้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับก็ไปปรับแต่งใช้ แต่ละหน้างานนะครับสอบถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาโอเค ดูดิ ไม้นี้จะรอดไหมใช่ไหม เออว่ะเฮ้ย ดึงยืดยืดเลย ฮ่าโหดูดึงยืดยืดอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่เปล่าวะ น่าจะใช่อ่ะเบาๆอย่างเงี้ยยืด ใช่แล้วครับ อ่าเรียบร้อย
เราวันนี้
ปลาขาวไปแล้วปลาขาวไปทางนู้นแล้ว
ไปถามมาหาเราแล้ว
มาแล้ว
วันเนี้ย
มาทั้งวันแน่อย่างเงี้ย
เออ
ของเราขาวล้วน ไอ้ของเรา ย่อนอีกแล้วนะ ดูตัวนี้ใช่ไหม ขึ้นขึ้นขึ้นจืด ไม่น่าจะใหญ่อะ โอ้โหทุกไม้
แน่นอนแน่นอน
หยอก มา กินต่อเนื่องเลยนะ ไอ้ ขนาดมองอยู่เนี่ย ไม่ใช่ขึ้นเลยขึ้นเลย เรียบร้อย ลุกมา มาดูนี่จะได้ตัวเปล่าค่าจะคุยโทรศัพท์นะโอ้ธุรกิจเยอะหลาย โอ้โห ตะเพียนมาอีกแล้ว